เฮ้ยนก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 เกือบเกือบเป็นต่ำนก ตัวนี้ก็ดำนานาดำเนี่ยโอ้โหถ้าเป็นวิบากนี่คงจ้วเลยเนี่ย เฮ้ยต้องเก็บตังค์ซื้อ เอาไปไหนบ้างละ ไปไหนครับ
ไปเอาของพี่โอครับ
ได้เรียนอยู่บ่
เล่นอยู่
ได้เรียนอยู่ นี่รอยรอย รอยควายเดินตรงนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกับพวกผมนะครับ ถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮานะครับมาต่อตอนที่สิบสี่นะครับเนื่องจากว่าคลิปที่แล้วถ่ายมาจากโนนดินแดงมาละหานทรายตอนนี้ก็ยังอยู่ในละหานทรายแต่บอกก่อนว่ายังไม่ได้มุ่งหน้าไปละหานทรายนะครับเนื่องจากฝนมันตกนะครับฝนมันตกมอไซค์ ก็กันกันฝนได้ไหมกันฝนได้แต่กล้องเนี่ยมันกันไม่ได้นะครับงั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดู ถนนอีกเส้นทางหนึ่งนะครับนะอีกเส้นทางหนึ่งอีกเส้นทางหนึ่งที่ไหนผมเชื่อว่าชาวโนนดินแดงอยากเห็นแน่นอนเออ ปกติตรงไปอีกเก้ากิโลนี่โนนดินแดงแต่เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าในถนนสายนี้ครับถนนอะไรนี่ ที่จะมุ่งหน้าไปซับคะนิงนะครับทางหลวงสองหนึ่งสองศูนย์บ้านซับคะนิงนะครับนี่ดูป้ายตามนี้เลย ผมจะไปดูว่าโอ้มันก็ดับบ่อยเหลือเกินนะรถเรา เอาใหม่เอาใหม่ ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปดูว่าถนนไป บ้านซับคะนิงเนี่ย มันเป็นยังไงอ่าแบบบ้านนอกบ้านนอกนะครับเดี๋ยวพาขี่ลุย พาขี่ลุยไปเลย ดูเห็นไหมครับท้องฟ้าเหมือนฝนจะตก ฝนตกมานี่ก็ เซ็งๆเลยนะครับถ่ายรายการต่อไม่ได้นะฮะ อ่ายังไงก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมไปดูด้วยกันบรรยากาศถนนสายนี้นะครับ เป็นทางแบบ โกโลโกโสไปทุ่งนานะดูดูก่อนนะครับรถผมมันเป็นรถคลาสสิกนะมันมันลุยไม่ได้นะครับดูสะพานนะครับทางไปบ้านซับคะนิงโอ้โหทางของ โอ้โหดูดูดู เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับถ้าได้พวก รถแบบสไตล์ touring อะไรแบบ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ อะไรพวกนี้ผมผมชอบเลยเนี่ยลุยนะครับ ก็ทางสายนี้มันเป็นเป็นทางลัดนะครับจากละหานทรายไปบ้านซับคะนิงนะฮะ ผมเชื่อว่าหลายท่านไม่เคยมาแต่บรรยากาศดูนะครับด้านขวาก็เป็นป่าอ้อยอ่าด้านขวาเป็นป่าอ้อย ก็ดูข้างหน้าเหมือนฝนจะตกนะท่านผู้ชม ตอนนี้ขอให้น้ำมันอย่าหมดแล้วกันโอ้ไม่หมดน้ำมันเยอะน้ำมันเยอะ <laughs> ดูกินไอติมอย่างเดียวเลยครับกับถนนไทยแลนด์นะครับผมพวกเรากดไลค์กดแชร์ได้นะครับ อยากดูผมรีวิวหรือบันทึกเรื่องราวถนนสายไหนกดคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ลงให้ดูทุกเย็นนะครับหนึ่งทุ่มนะครับ นี่รถโอ้รถรถไทยออกมาจากสวนนะครับ นี่ข้างด้านซ้ายมือเป็นสวนยางนะฮะด้านขวาเป็นป่าอ้อย ครับปกติบันทึกคลิปนี่ก็จะเป็น ถนนหลักทางหลักซะส่วนใหญ่นะครับ แต่มาวันนี้นะครับคลิปนี้ก็พามาดูทางบ้านนอกบ้านนอกของเราสักหน่อยนะฮะ ดูข้างหลังนี่ควันขโมงเลยนะฮะ ก็ทำอะไรกัน อ๋อตอนนี้กำลังเก็บขี้ยาง เก็บขี้ยางหรือลักขี้ยางน่าจะเก็บขี้ยางของเขาเองนั่นแหละคงไม่ได้ไม่ได้ลักนะฮะ <laughs> ลักขโมยนะไม่อย่าอย่าทำนะครับอย่าทำนะครับไม่ดี ตอนนี้ยางราคาโลเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ถนนก็ไม่ค่อยมีรถวิ่งแต่ทำไมแบบ ดูนะครับผิวถนนไม่ค่อยไม่ค่อยดีเลย โอ้บรรยาโอ้นี่บรรยากาศดูบรรยากาศก็ เหมือนฝนจะตกเลยผมมุ่งหน้ามุ่งหน้าไปบ้านซับคะนิงนะครับอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ถนนตรงนี้นะครับเป็นถนน ชนบทนะฮะ มันบ้านนอกนั่นแหละครับผม <laughs> พูดแบบดูดีก็ชนบทนะฮะ เอฟ ซี ทั้ง YouTube แล้วก็เพจนะครับก็ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ บรรยากาศนะครับก็เดี๋ยวจะไปทุกแนวแหละครับบนถนนนะครับเรื่องราวบนถนนจัดให้นะครับ นี่อย่างมาวันนี้ก็ อันนี้ดูป้ายโอ้ต้นไม้บังซับคะนิงสิบสามกิโลใช่ไหม ทางไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ควบนะครับ Yamaha อาร์ เอ็กซ์ เอส นะครับรุ่นคุณปู่มามาถ่ายรายการให้ท่านผู้ชมได้ติดได้ได้ได้ชมนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ผมไม่ได้ห่วงอะไรครับ <laughs> ห่วงข้างหลังข้างหลังเป็นกล่องเป็นกล่องบล็อกอ่าใส่ของนะฮะ โอ้ นี่ดูผมก็ผมก็งงนะครับว่าทำไมนะครับถนนสายนี้มันถึงเป็นอย่างนี้เพราะว่าไม่ค่อยมีรถวิ่งด้วยนี่ โอ้โห แบบนี้ผมนึกถึงถ้าได้รถแบบรถลุยๆมาก็คงจะดีนะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ซื้อ อยากให้ขับรุ่นไหนมารีวิวก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ โอ้โห นี่วัยรุ่นด้วยเออเมื่อกี้มันเป็นรถอะไรมันเอาเวฟสีม่วงนะเวฟเลยดรีม อันนี้เขาเลี้ยงควายนะฮะ ดูทางไปซับคะนิงโอ้โหโอ้โห ทางไปซับคะนิง นี่ด้านขวาเขากำลังปลูกมัน มันสำปะหลังนะฮะ ปลูกมันสำปะหลังเลย โอ้โหเกือบไปได้เกือบบิดนะครับเกือบโอ้โหโอ้โหเอายังไง เฮ้ยแต่ทำไม ถนนถึงเป็นแบบนี้นะฮะ หรือว่ารถบรรทุกวิ่งเยอะแต่ทำไมไม่เห็นรถบรรทุกอะไรวิ่งแล้วทางนี้เป็นไม่ใช่ทางหลักที่จะมาบ้านซับคะนิงด้วยโอ้โห แต่ถ้าเกิดมาจากละหานทรายมาซับคะนิงก็มาสายนี้ครับ ข้างหน้าเป็นรถอะไรครับ นี่ทรานส์ฟอร์เมอร์นะฮะรถตุ๊กตุ๊กโอ้ขนปาล์มมีปาล์มด้วยที่นี่มีปาล์มด้วยเหรอ ใครปลูกปาล์มปาล์มโลเท่าไหร่ตอนนี้ปาล์มโลเท่าไหร่ไม่รู้ โอ้โหแบบสุดๆนะครับ ก็อย่าว่ากันเด้อผมก็พูดตามที่เห็นเห็นแล้วก็พูดนะครับไม่ได้โจมตีหน่วยงานไหนเด้อ ขออภัย <laughs> ดูนะทางแบบโหดมากนะครับโหดมากเลย โอ้โห ดูนะครับผมต้องวิ่งแบบทางนี้ก็ย้อนสอน เฮ้ยแต่ถ้าเกิดมีไม้ไม้ใช้งานได้คงจะดีนะโอ้โหเฮ้ยนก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 เกือบเกือบเป็นต่ำนก ตัวนี้ก็ดำนานาดำเนี่ยโอ้โหถ้าเป็นวิบากนี่คงจ้วเลยเนี่ย เฮ้ยต้องเก็บตังค์ซื้อพวกรถสไตล์แบบลุยๆแล้วนะอะไรพวก อ่า Honda ซี บี เอ่ออะไร ห้าร้อย เอ็กซ์ อะไรพวกเนี้ย ทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ ตอนนี้ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับเหมือนฝนจะตกไม่ร้อนเท่าไหร่ ยาวๆนะครับดูคลิป เข้ามาในเขตบ้านซับคะนิงแล้วท่านผู้ชม ด้านซ้ายมืออะไรนี่มันคือกองอะไรนี่อ๋อกองมันต้นมันนี่บ้านซับคะนิง ด้านด้านซ้ายนี่น่าจะเป็นวัดนะครับวัดซับคะนิงไหมเขาทำอะไรกินข้าวกันโอ้น่าอร่อย เป็นตะแซบนะครับด้านขวานี่เป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านซับคะนิงนี่เห็นไหมวัดซับคะนิง วัดซับคะนิงนะฮะนี่ก็โรงเรียน อย่าเพิ่งเวียนหนาเวียนเวียนหน้าเวียนหนาว่าท่านอย่าเพิ่งเวียนหนาเด้อ <laughs> เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามองซ้ายมองขวานะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ ที่ บ้านซับคะนิง นะฮะ ก็เป็นแบบบ้านนอกบ้านนอกของเราก็ ดูแล้วนี่นี่น้องน้องไปไหนนี่ เอาไปไหนบ้างละ ไปไหนครับ
ไปเอาของให้ครูโอครับ
ได้เรียนอยู่บ่ ได้เรียนอยู่อ๋อลมเด้อลมเด้อ ปั่นจักรยานนะครับน้องๆนะฮะ เฮ้ยนี่รถอะไรนี่ น่าจะมาทำคลิปนะฮะ ก็นี่บรรยากาศนะครับหมู่บ้านของอ่าพี่น้องชาวบ้าน ซับคะนิงนะครับ นี่เป็นศาลาอะไรนะเป็นตลาดชุมชน ไม่ค่อยมีคนเลยไม่เห็นน้องๆปั่นจักรยานเมื่อกี้ ไอ้เรียกน้องนี่รุ่นลูกเลยนะ <laughs> ปั่นจักรยานโหตากแดดร้อนมากเลยแล้วดูเหมือนฝนจะตกด้วย นี่ใครที่แบบไม่ไม่ได้เจอแล้วไม่ได้เห็นบรรยากาศที่บ้านซับคะนิงนานแล้วก็นี่นะครับจัดให้นะฮะ เขาทำอะไรกัน โอ้ฝนตกแน่เลย ข้างหน้านี่ฝนตกแน่เลย อ๋ออ๋อลุงเหมือนเมาเลยอ่ะ <laughs> ลุงคนนี้แบบเคยเห็นนะฮะก็เหมือนคนลุงเมาอะฮะเคยเห็นอยู่บ่อยๆที่ถ้าผมมาที่นี่ นะครับโอ้โอ้ตอนนี้อากาศร้อนมากเลย ร้อนสุดๆนะฮะ ป่ายางนะครับดูเหมือนจะร่มรื่นแต่ไม่นะฮะร้อนนะฮะ ก็เดี๋ยวผมบันทึกคลิปพาพาท่านผู้ชมไปดูอ่าทางกลับไปโนนดินแดงนะครับไปโนนดินแดงเลย นี่รถเขาทำอะไรจอดเยอะมาก มอเตอร์ไซค์ เขามากินข้าวหรือเปล่า เขาจอดทำอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่เห็นคน โอ้เขาเก็บบักพริกพุ่นโอ้เขาเก็บบักพริก ดูนี่เหมือนฝนจะตกทางนู้นก็ทางโนนดินแดงนะท่านผู้ชมทางโนนดินแดง เดี๋ยวเราจะพาลุยเดี๋ยวฝนตกมันมันจะบันทึกคลิปไปจนถึงโนนดินแดงผมจะถ่ายคลิปไปจนถึงโนนดินแดงนะครับ นี่ถึงสามแยกนะครับถ้าเรา เลี้ยวซ้ายครับจะไปละหานทรายไปเขื่อนลำปะเทียเลี้ยวขวาไปโนนดินแดงตรงไปไปเข้าป่า <laughs> ไปเข้าป่าครับตรงไปเลยนะฮะเราจะเลี้ยวขวาไปโนนดินแดงนะครับนี่ก็ทางทางไปโนนดินแดงเฮ้ยแต่ฝั่งนู้นเขื่อนนะครับเขื่อนลำนางรองนะครับเห็นแต่มืดฝนมืดฟ้ามัวดินนะฮะ เจ็ดกิโลนะครับเจ็ดกิโลถึงโนนดินแดง ไม่น่าจะมีฝนนะฮะ เพราะว่าผมมองดูฝั่งนู้นน่าจะเป็นฝนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ถนนนะครับ เมื่อก่อนนี้บริเวณนี้หลุมบ่อเยอะมากตอนนี้เขาทำใหม่ละตอนนี้เขาทำใหม่ละ พาดูบรรยากาศนะครับท่านผู้ชมมุ่งหน้าไปโนนดินแดงนู่นแหละ อ๋อดูจะแสงรถคันนี้แล้วอะไรฟีโน่ อันนี้คันนี้ฟีโน่โอ้โหเกือบตกหลุมนะเมื่อกี้โอ้โหขับหน่อยเดียวเซียนมากเลย นี่ถึงเขื่อนแล้วนะครับเขื่อนอยู่ตรงไหนอยู่ในป่าแล้วดูตรงซ้ายมือเดี๋ยวผมจะพาพาไปดูสักหน่อยพาไปดูสักหน่อย นี่เขื่อน เขื่อนลำนางรอง ไหนฝนมันอยู่ตรงไหนโอ้ยเขาทำถนนใหม่นี่เฮ้ยทำถนนใหม่เดี๋ยวพาไปดู โอ้ลมแรงมากเลย เขื่อนโอ้โหลมแรงมากเลยตอนนี้ที่เขื่อนลำนางรอง โอ้ว่าจะเอาโดรนขึ้นบินคงไม่ได้อะล่วงอย่างเดียวเลยนี่ โหบรรยากาศท่านผู้ชม โอ้ฝน เยอะมาก เฮ้ อาเอสของเราวันนี้พาลุยทำคลิปนะฮะ ดูบรรยากาศที่เขื่อนครับท่านผู้ชมโหแบบลมแรงมากเลยจะถ่ายรูปไว้สักหน่อย เจอ ถ่ายบันทึกคลิปบันทึกคลิปเลยคลิปวิดีโอ โหลม เหมือนคลื่นเลยเหมือนคลื่นทะเลเลยเดี๋ยวผมพาไปดูข้างใน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างก็ได้เดี๋ยวพาขับลงไปดูข้างล่าง เป็นคลื่นเหมือนเหมือนเหมือนทะเลเลยนะ เขาลงทางไหนเนี่ยเดี๋ยว ของเรามอไซค์น่าจะลงได้แถวนี้ นี่รอยรอย รอยควายเดินตรงนี้นะครับ โอ้ ตอนนี้เขาทำถนนใหม่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ก่อนนะครับ พาไปดูตรงนี้ก่อน เขื่อนลำนางรองนะครับอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ บรรยากาศดีนะครับช่วงเย็นนะครับพระอาทิตย์ตกอะไรพวกนี้มาดูสวยงามแต่วันนี้เหมือนฝนจะตกนะครับ เฮ้ยน้ำลดเยอะนะนี่ลอยลอยน้ำลดน้ำลดนะครับ น้ำลดก็คือน้ำลงอะฮะ รถคันนี้มาจอดอะไรตรงนี้อ๋อเขาเขาเขาเอาเรือนะครับมาลง นี่ลอยลากเรือ โอ้โห นี่โอ้โหโอ้โห จอดตรงนี้แหละ หู โอ้โห ยังไงอะ นี่จอดเหมือนทะเลเลยมีคลื่นด้วย แต่มันไม่สวยเหมือนทะเลดิเพราะว่าน้ำมันสีน้ำตาลนะฮะ งั้นก็ถ่ายรูปอีกสักหน่อยอะ ว้าว โอ้สวยงามจริงๆเลยเหมือนฝนจะตกนะฮะ ครับก็บรรยากาศนะครับก็ประมาณนี้ครับที่เขื่อนลำนางรองนะครับแล้วก็เป็นการบันทึกคลิป จากเส้นละหันทรายมาผ่านบ้านซับคะนิงนะครับมา หยุดที่เขื่อนลำนางรองนะครับอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์ได้และกดกดคอมเมนต์มาเพื่อที่ จะให้พวกผมไปถ่ายคลิปรีวิวถนนเส้นทางไหนนะครับพวกเราไปมอไซค์ก็จะ รีวิวบริเวณใกล้จังอำเภอโนนดินแดงตรงนี้นะฮะส่วน จังหวัดอื่นอำเภออื่นก็เดี๋ยวรถยนต์นะครับจัดไปนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศความเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ